อีกแล้ววัน Halloween เย้วัน Halloween ดูบ้าน ใช้ได้ใช้ ใช่ใช่เพราะว่ามันเพราะมันยังไม่มืดเร็ว ทุ่มกว่ามันก็มืดแล้ว ดูบ้านแต่ละหลังคือจัดเต็มสุดๆเทศกาล Halloween ที่นี่คือเหมือนกับว่าจัดเต็มสุดๆเลยนะ ไม่มีใครยอมใคร อันนี้เป็นแบบ แมวตายเลยดู เฮ้ยดูหลังนี้คือแบบ เอาจริงดิ น่ากลัวสุดๆดูเป็นเป็นผีแรปเปอร์
โทรศัพท์ไปอยู่นู่นเหรอ อุ้ย ขยับได้ด้วย <laughs> ขยับได้ด้วย ขยับได้ด้วยอุ้ย
ไอ้นี่มันงานงานโอลิมปิกนี่ใช่ไหมเอาอันน่ะไอ้คนไอ้คนไอ้คนที่ยิงปืนน่ะ
ใช่ เนี่ยเออนี่ไงออสเตรเลียนไอชื่อนั้นน่ะชื่ออะไรนะ
ไอ้ที่ยิงปืนน่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วที่เต้นนี่ชื่ออะไรนะเรกันนะ
เออออสออสเตรเลียไงออสเตรเลียที่
โอ้
เออ แล้วอนุหาสุดฝรั่งเศสที่ที่โดดแล้วติดที่ติดเป้าอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ <laughs> ทีมดีทีมดีมาก
เฮ้ยโอลิมปิกแล้วโดดแล้วติดเป้า
โอ้ทีมดีมาก
ดูอเมริกา make fun
เออชอบชอบชอบ
งานโอลิมปิก
Who are you?
บ้านนี่โคตรเจ๋งไอเดียจากงานโอลิมปิก
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวจะไปเหียไปเหียเจตันขยับด้วยด้วย
โอ้ยดูน่ารักมากดู
Oscar the Grouch. Wow. You got like what? Three,
หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียววัน Halloween อันนี้เราอยู่ถนนเลยนะ
Thirteen, North Jackson Street.
North Jackson Street ในเวอร์จิเนียนะครับ เฮ้ย
อ้าวใช่ใช่โอเคโอเคโอเค
อันนี้มันผีญี่ปุ่นนี่ Sorry
Well, I mean, you
โอ้โห
นอนทำท่าอะไรเนี่ย
ดู
Is that fun?
บ้านหลังนี้คือน่ากลัวสุด คือแบบนะ คือเอาจริงๆพื้นฐานผีทุกตัวน่ะจะมาจากแบบ มันต้องมีโครงกระดูกอะ เออทุกบ้านต้องมีต้องมีแบบโครงกระดูกหรือผีบูบูอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่มีมังกรด้วย ว้าว บ้านหลังนี้คือน่ากลัวสุด ดูดิ ผีออกมาเลยอะ
This one?
โอ้โหบ้านหลังนู้นคือน่ากลัวสุด ดูดิ มีโครงมีควันเลยแบบเหมือนในหนังอะ อันนี้คืออะไร ดูดูครับเขาเรียกว่าเด็กอเมริกันนะก็แต่งตัวมาโคตรจ้าบดูแต่ละคน แต่งตัวเป็นดินจงดินจาเป็นอะไรที่ทุกเขาอยากจะเป็นนะครับ เห็นไหมจินตนาการสำคัญกว่าความรู้จริงๆ โคตรเท่ เฮ้ย หลังนู้นมีโลงศพด้วยว่ะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เดี๋ยวขากลับเดินผ่าน
But, but I'm still going.
ว้าว บ้านหลังนี้เจ๋งสุดๆอืม นี่หลังนี้คือแบบว่า มันชุดเขาเรียกว่าชุดตำเอ้ยขุนนางใช่ไหม มันเจ๋งอะ เอ้ นี่ผีชาวล็อกผีเพื่อชีวิต อืมดูครับ คือยิ่งดึกกับคนยิ่งเยอะนะเห็นไหม ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะยิ่งดึกคนยิ่งมากัน Excuse me ว้าว
Tell mommy tell
คือพอยิ่งค่ำคนยิ่งเยอะนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนคนยิ่งพอค่ำปุ๊บคนก็มากันใหญ่เลย
โมงอะไรเงี้ย
อืม
ห้าโมงนี่เป็นเด็ก
อืม อย่างว่านะ
ใช่
ปีหนึ่งนะครับจะทำได้ครั้งหนึ่งนะ คือเราสามารถแต่งตัวเป็นอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม Halloween ตอนนั้นต้องรอตอนกลางคืนแหละเพราะว่าบางบ้านอ่ะเขาจัดไฟโคตรน่ากลัวแต่คือมันต้องรอกลางคืนไงตอนเช้ามันจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ บ้านข้างหลังเนี่ยน่ากลัวมาก
มีหลายบ้านเลย
เฮ้ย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 อันนี้อันนี้ไม่ธรรมดาดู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 
โอ้ใหญ่มาก
เออใหญ่จริงดูดิ คือ คือคนอเมริกาเขาลงทุนจริงนะ อันเนี้ยน่าจะเสียเงินแบบเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นบาทในการตกแต่งนะ ดูดิ
มีคนเป็นไดโนเสาร์
นี่นี่เป็นผีเด็ก
Scary.
โอ้โห
Stuff
โอ้โห
บ้านสวย
อืม บ้านก็สวย อันนี้บ้านแม่มด บ้านแม่มดบ้านแม่มด ดู หมวกมดเต็มเลย
Happy Halloween. Thank you so much.
อืม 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 มาแล้วครับพวกลัง อุ้ย น่ารักมากเลยเหมือนผีแคสเปอร์เลย
Yes, right. You said trick or treat.
Your treat.
อุ้ยด้านหลังนี้ละอ๋อหลังนี้ไงหลังนี้ที่แบบน่ากลัวอ๋อหลังนี้ไง คือหลังนี้น่ากลัวมากดูดูเคลนั่นดูนั่นดู นั่นดูโอ้ เขาโคตรลงทุนอ่ะคือลงเหมือนเหมือน เรา be careful เหมือนกับซื้อรถเก่าๆมาตั้งแล้วก็ทำเป็นแบบบ้านผีสิงอะไรเงี้ยสิ โอ้โหจ้าแบบบ้านหลังนี้ ไม่รู้ว่าเสียเงินเท่าไหร่นะค่าตกแต่งอ่ะแต่คิดว่าน่าจะเป็นพันเหรียญนะ น่าจะเป็นหลายหมื่นเหรียญเฮ้ยน่าจะเป็นแบบหลายหมื่นบาทอะ
อะไรลูก มีมี
อาจจะเหมือนบ้านเรานะบ้านเราคืองานบุญน่ะก็คือเต็มที่นะเหมือนเขาเหมือนกัน Halloween ก็คือเต็มที่เต็มเต็มที่มาก คือบ้านหลังนี้คือแบบว่าทุกคนชอบมากเพราะว่ามันแบบอลังการงานสร้างมากเลยทุกคนรุมถ่ายรูปเลยนะครับ เห็นไหมใครๆก็แย่งถ่ายรูปกัน โอ้ ไม่รู้หมดไปกี่ กี่แสนบาทนะแต่แต่งขนาดเนี้ยเฮ้ยหลังนี้ก็ใช้ได้หลังนั้น หลังนี้คือบ้านสวยเลยบ้านทำใหม่ เห็นไหม Halloween thank you หลังนี้คือเป็นผีคนคุกเห็นไหมแต่งผีผีคนคุก
Jack the Ripper.
เออว้าว
บ้าน
<laughs> ก็ลากยาวๆเลยนะครับเป็นบรรยากาศวัน Halloween นะครับ ลากยาวๆเลย จะไม่ได้ตัดต่อนะครับเพราะว่า ถ้าตัดต่อคงใช้เวลาเป็นอาทิตย์ครับ ลองให้ดูยาวๆเลยว่าเป็นยังไงวัน Halloween สำหรับคนที่ถามนะครับว่าถ้าไม่มีเด็กไม่มีลูกเนี่ย มาขอขนมเขาได้ไหม ที่จริงก็ได้นะแต่ก็อาจจะเขินๆหน่อย เพราะปกติแล้วเขาจะพาเด็กพาอะไรมา sorry โอ้ใช่ไหม ลองนึกภาพนะถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเดินเข้าไปขอขนมอ่ะมันก็ดูแปลกๆวะ คือเขาคงให้แหละแต่มันก็ดูเขินๆนะ <laughs> ใช่ไหมครับ ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะจริงๆดูดิ โอ้โห ตอนแรกมาตอนห้าโมงแล้วคนเงียบไปนะตอนนี้คือคนเต็มไปหมดเลยอะไรวะเนี่ย เออ Excuse me เรา ดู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  โอ้บ้านแถวนี้คนมีความสุขเลยเนี่ยคงจะเฝ้ารอวัน Halloween มานานแน่ๆเพราะว่าทุกบ้านคือจัดเต็มมากๆเลย อาจจะวางแผนกันตั้งแต่กลางปีนะ ว่าจะแต่งเป็นยังไงอะไรยังไง อุ๊ย แล้วนะครับเพราะว่า เส้นนี้มันก็ไม่ได้ยาวมากเส้นสั้นๆนะครับ อืม อืม โอ้ย Excuse me, sorry, thank you, thank you. Oh, thank you. Excuse me, thank you, thank you. เมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะเป็นคนเอเชียนะแต่งตัวเหมือนเราเลย เล่นง่ายเหมือนเรา อ๋อบ้านหลังนี้ยังไงเฮ้ย อืม ช่วงนี้นะบริษัทขนมอ่ะพวกคิดแคงคิดแคทอะไรพวกนี้น่าจะขายดี ยอดขายน่าจะแบบเบิ้ลเบิ้ลเลยเพราะว่า Halloween วันเดียว อ๋อ นี่เช็คเปล่าอันนี้อันนี้หมู่บ้านเช็คหมู่บ้านเช็ค เออหมู่บ้านเช็คว้าว ว้าว so cool เช็คฟิโอน่า <laughs> ว้าว อันนี้เป็นบ้านโจรสลัดเฮ้ย ดูบ้านโจรสลัด โอ้ย เขาเขาแต่งเป็นเรือเลยอ่ะ เขาแต่งเป็นเรือเลย
Ah, yes.
อ๋อแล้วให้ขึ้นเรือไปขนมเองเลยอ๋อ
The pirate themed house is amazing. Every year.
So cool.
ว้าว ดูครับ โอ้โห ดู หกโมงกว่านะ แต่ว่า บรรยากาศคึกคักมาก ไม่เสียแรงที่หาที่นี่มา เฮ้ยอันนี้คือเจ๋งว่ะ ดักแด้ขยับได้ อ๋อ นั่นเหมือนกับเป็นแบบเป็นรูปคนศพคนอ่ะ แล้วมันก็แบบขยับได้ด้วยโคตรเจ๋ง โอ้โหทำอย่างถึง สุดยอดเลย ยอมใจคนทำมากเลยดูดิเห็นปะ ข้างในอ่ะทำไฟก็แบบ ทำไฟสีส้มทุกอันด้วยนะ เอาให้แบบเข้าธีม โอ้โห
What did you guys think about that crazy spider?
ว้าว มี angel ด้วย เจ๋งมากทุกคน โอ้โหคนเยอะมาก โอ้โหดูดิ โอ้โหอันนี้คือ อันนี้เป็นธีมแบบแมงมุมเลยอะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานวัน Halloween ที่เวอร์จิเนียนะครับผมหรือ เขตที่อยู่ติดกับเมืองวอชิงตันดีซีนั่นเองนะ อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับหนึ่งตัวอย่างของงานวัน Halloween ทั่วอเมริกาวันนี้นะครับก็เป็นแบบนี้แหละเอาละครับ จบไปแล้วกับงานวันนี้วัน Halloween ปี สองพันยี่สิบสี่ในปี หกเจ็ด แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน ปีหน้าปี หกแปด ว่า Halloween ที่ วอชิงตันดีซีจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย